อ่ะ
พี่วูดดี้คะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ไปเดินเล่นแถวสยามแล้วก็เดินข้ามไปแถวหอศิลป์กรุงเทพ ก็เจอหนุ่มๆกลุ่มนึงค่ะ
เออ
เป็นเด็กนักเรียนหน้าใสๆเลย
ครับ
ยืนควงกันอยู่
ควงกันอยู่อ่า
อ่ะเราก็แบบควงอะไรทำไมยืนแบบว่าจับกลุ่มกันแล้วก็
ควงกันเองหรือว่าควงกันเองหรือ
ควงกันเอง
เอาควงกันเองด้วย
ควงกันเองด้วย
เอ
<laughs> ยืนจับกลุ่มแบบ
อ เดี๋ยวนี้หนุ่มๆควงกันเองหน้าสยามนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยรีบเดินเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรกัน พอเข้าไปสุดท้ายได้คำตอบว่าเขากำลังควงปากกา
อ่า
เคยไหมคะสมัยเด็ก ๆ ที่แบบเวลาเราเรียนหนังสืออยู่แล้วแบบนั่งคิดอะไรเงี้ยแล้วก็ควงควงไปเรื่อยๆคือมันมันพัฒนามาจากตรงนั้น
ถูก
แต่ว่าฝีมือเขาเนี่ยไม่ใช่ย่อยนะเรียกได้ว่าขั้นเทพเลย
ครับ
เพราะเคยเป็นแชมป์โลกการควงปากกามาเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
อืม โอ้โหการควงปากกาเขามีแข่งขันระดับโลกด้วยเหรอก้อยผมเพิ่งทราบนะเนี่ย
อ้าวมีสิคะโอ้นี่หนูหนูนึกว่าพี่รู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้นะคะ
อ่า คุณวูดดี้ก็ไม่รู้หลายเรื่องบนโลกใบนี้เหมือนกันนะครับเออ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเช้านี้นะคะ ก้อยได้เชิญน้องๆนะคะ มาร่วมรายการด้วยรับรองเลยว่าได้ข้อมูลครบถ้วนแน่นอน ขอต้อนรับไทยสปินเนอร์ค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ผมทำไม่ได้เลยเนี่ยก้อย
โอ้ก้อยก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
นี่เป็นแชมป์ระดับโลกเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เขามีการแข่งขันแบบนี้ด้วยนี่ถ้าฝึกทุกวันนี่เราอาจจะไปแข่งกับเขาได้นะครับเนี่ยก้อย
มีสิทธิ์ค่ะ
เออ
แต่พี่วูดดี้อาจจะเก่งทางด้านควงอย่างอื่นมากกว่าควงปากกา
<laughs> อันนี้ผมเห็นด้วยครับคุณก้อยอะแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ
เออ
คุณก้อยไม่ควงปากกาควงแต่ตูนบอดี้สแลมนะครับคุณผู้ชมครับเอ
โอเค
อ เอออันนี้เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลยนี่น้องๆเขาควงกันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอก้อย
เขาควงแบบว่าเวลาว่างค่ะคือ
เออ
เวลาหลักเขาก็เรียนหนังสืออะไรกันไป
อ่า ผมนึกว่าผมนึกว่านั่งทั้ง
อ่าเขาทำเป็นกิจกรรมเสริมเป็น hobby อ่ะ
นึกว่าตื่นมาก็ควงกันแบบนี้เลยนะครับแล้วแล้วก็อยากรู้ว่าเขาทำมาหากินกันอะไรยังไงนะฮะ
อ่า ค่ะ
อ่ะขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งสู่รายการของเราในเช้าวันนี้นะครับเจลิป เอ็ม โอ และบูมไทยสปินเนอ
ไทยสปินเนอร์สวัสดีค่ะ
ร์ สวัสดีครับ
โอ้โห นี่คือยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะคะใส่ชุดนักเรียนมาเดี๋ยวต้องไปเรียนต่อใช่ไหมคะ
เออ
อันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไปเรียนต่อเลยโทษทีชั้นไหนครับเนี่ยอนุบาลโทษทีประถมหรือว่ามัธยม
เดี๋ยวต้องไปเรียนหนังสือต่อ
มหกครับ
ม หกเพราะเดี๋ยวนี้คนเราหน้าเด็กแล้วไงผมก็ไม่แน่ใจม
มหกแล้ว ค่ะ
หกด้วยกันนะครับมาจากหลากหลายโรงเรียนมารวมตัวกันยังไงฮะโทษที
อืม
ก็น้องๆเขาสนใจควงปากกาครับแล้วก็
ครับ
search ในเว็บไซต์ว่าควงปากกาก็เลยมาเจอเว็บไซต์ของเรา
เออ
เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ก็สงสัยว่าจุดเริ่มต้นของการที่อยู่ๆจะมาควงปากกา
อืม
มันเกิดจากอะไรอะคะ
ก็จุดเริ่มต้นจริงๆในประเทศไทยครับผมเป็นคนเป็นประธานชมรมควงปากกาก็คือบุกเบิกกิจกรรมนี้ในประเทศไทย
มีชมรมนี้ด้วยอ่
มีชมรมนี้ด้วยเพิ่งทรา
ครับ
ะ
บเหมือนกันประโยชน์โทษนะครับประโยชน์มันคืออะไรพูดตรงๆบางคนที่ดูอยู่ในเช้าวันนี้อาจจะคิดว่าเออแล้วมัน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 ได้อะไรขึ้นมาเนี่ยการควงปากกาเนี่ย
ค่ะ
อ่าน้องเอ็ม
ก็พัฒนาสมองครับแล้วก็ฝึกความอดทนได้ได้เพื่อนจากการควงปากกาแล้ว
อืม
อ่า
ก็ได้ชื่อเสียง
อ่ะคุณใช้ได้นะ
ก็ควงตั้งแต่เด็กนะตอนเด็กๆเวลาว่างเนี่ยต้องขอบอกว่าเราไม่มีอะไรทำใช่ไหมมันเริ่มจากการที่ว่าเราหาอะไรว่างหาอะไรทำตอืนที่เราว่าง
ค่ะ อ ม
อันนี้ก็เป็นท่าควงปากกาท่าหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับ เป็นท่าเบสิก
อ๋อมีชื่อท่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ มีชื่อท่า
คุณควงได้เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่าก็ได้ผมว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยสามารถควงปากกาได้เอาจริงๆถ้าเกิดในตั้งแต่สมัยเราใช่ไหม
เอ้ยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยพี่วูดดี้แต่ว่าปากกานี้มันไม่ใช่ปากกาธรรมดาที่เราเห็นทั่วไปมันมันเป็น
มันคือยังไงฮะอธิบายหน่อยสิครับ
มันเป็นปากกาพิเศษป่ะคะ
ลิฟอธิบาย
สำหรับการควงป่ะคะ
ใช่ครับมันเป็นปากกาที่เกิดจากการเอาปากกาหลายด้ามมาประกอบเป็นอีกด้ามหนึ่งขึ้นมา
อ๋
อ่า
ครับอย่างเช่นยางที่ปลายกับที่หัว
อ
ครับ
ก็เป็นยางของอีกปากกาอีกอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่า
ตัว มันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักของสองข้างให้มัน balance กันนะครับแล้วมันจะง่ายต่อการควง
อ๋อ
ต้องวางนิ้วข้างล่างครับมันจะสมดุลสองด้าน
อืม
ถ้าวางอยู่ข้างล่างมันจะสมมติ ประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อผมก็ควงปากกาได้แล้วสิใช่ไหมเป็นอย่างนี้แค่นี้ก็เป็นแชมป์ได้หรือยังครับหรือยังไงครับ
อ๋อ ไหน ไหนไหนไหนลองควง คิดว่าไม่น่าได้นะคะถ้าจะนิ่งขนาดนี้
เออเดี๋ยวก่อนมันมีท่าอะไรมันมีท่าอะไรยากๆไหม
อ่าให้เขาโชว์
ให้น้องเอ็
เออ
ดีกว่า
มให้น้องเอ็มสาธิตนะครับ
อาเอ็มสาธิตหน่อยนะครับเอ็ม
ค่ะ
บู
นี่เป็นแชมป์เลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าอาเอ็ม เออเออเออ เออเออเออ
โอ้ Amazing มากเลยอ่ะ
นี่มันมีชื่อท่าไหมครับมีไหมฮะ
เรียกว่าอะไรคะ
ชื่อชื่อท่าอะไรฮะ
ก็อย่างเช่นท่าท่าที่เปิดไปอย่างเงี้ย
ครับ
อือหือ
ชื่อแบบบัสครับ
บัส
บาสเหรอ
บัสรถเมล์เนี่ยเหรอครับ
เติมทีไปตัวหนึ่ง
อ่าบัสอ่าต่อครับ
บัส อ่า
แล้วก็
กวนนะเนี่ยเราอ่าต่อครับ
ท่าท่า ถ้าถ้าจบถ้าจบเป็น อย่างนี้เรียกว่าท่าพันแขนครับ
นี่คือ ท่าพันแขนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าพันแขน
พันแขนครับ
อ่า
อ๋อ
arm around ครับ
อะไรนะ arm around เออนี่แถหรือว่าของจริง
ตามมาแล้ว
ไม่แถพี่
อ่า arm around นะครับ
อันนี้ไปแข่งกันที่ไหนอะคะที่ว่าเป็นแชมป์โลก
อ่า
ก็จะมีการจัดการแข่งขันผ่านเว็บไซต์ครับชื่อ world ps dot org
ครับ
อ๋อผ่านทางเว็บไซต์คือเราส่งคลิปไป
ใช่เป็นการส่งคลิปวิดีโอขึ้นไปแข่งขัน
อ่า
แล้วชนะเราได้อะไรคะ
ครับผม ชนะก็จะเป็น
รางวัลไงครับคุณ
ได้อะไรครับ
รู้แล้วได้อะไร
ได้เงินไหมหรือว่ายังไง
เป็นเป็นเป็นอะไรเอ่ย
เป็นปากกาที่แบบหายากครับแล้วก็
อ๋อ
ไม่มีผลิตอีกแล้ว
โอ้มันมีค่านะสำหรับคนที่เขา
โอ้ เออ
crazy หรือว่ารักในสิ่งที่เขาทำอยู่
แป๊บหนึ่งมันควงสองมือได้ไหมครับสามารถไหม
อืม
ได้ครับ
อ๋อได้ด้วยเหรอครับอ่าไหนลองดูซิยังไง ผมไม่เคยใครเขาสองมือเลย อ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มัน เออเออเออ
แล้วนี่เวลาเรียนเนี่ยค่ะ <laughs> คุณต้องควงไหมคือแบบว่าจดเลคเชอร์ไปด้วยแล้วควงไปด้วยป่ะคะ
อ่า อ่า
ก็ไม่ไม่ตลอดเวลาครับก็แบบควงปากกาที่เขียนก็นานๆทีหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวนอกนอกจากปากกาแล้วควงอย่างอื่นได้ด้วยไหมครับ
อ๋อ
พอได้ครับ
อ่ะไม่ไม่ไม่ไหมไม่ไหมลองไหม
อ่ะ ควงไม้แล้วครับผมกล้าท้าให้คุณควงไม้เลย
พังนะ
เอาเลยผมไม่สนเอาเลยเอาเลยไปจัดไปหนึ่งสองสาม เอาเลยเอาเต็มที่สิอ๋อโอ้โห
เอาลองดูค่ะ เออได้อยู่
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวก่อนอ่าอ่ะพอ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 มันแพงเดี๋ยวได้ข่าวว่าควงนี่ได้ด้วยนี่คือ
อันนี้
ได้ไหมกระบองได้ไหม
กระบอง
ได้อยู่ครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมา
อ่าลองดู กระบองมันควงยากขนาดนั้นเหรอก้อย
ยากนะพี่
อ่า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 
แต่ว่าง่ายกว่าไม้เพราะไม้มันมีน้ำหนักเนอะโอ้เก่งมากเลยค่ะตบมือให้หน่อย
อ่า อ่า เออยากเหมือนกันนะ
ต้องฝึกตัวโอ
อ่า
โอเค โอเคนะคะ
อ่า
ก่อนที่จะไปโดนศีรษะตากล้องนะคะ
อ่า เอส เอ็ม เอส นะฮะบอกว่าอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องขอบอกว่ามีคนให้กำลังใจน้องๆมาเยอะมากเพราะว่าถ้าสนใจที่จะร่วมชมรมทำยังไงดีครับอย่างนั้นก็เป็นประโยชน์และสำหรับคนที่มีความสามารถในการควงปากกาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับใครสนใจเล่นควงปากกา
ค่ะ
ครับ
ก็ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับว่าควงปากกาก็จะเจอเว็บไซต์ของเรา thai spinner dot com ครับ
ไทยสปินเนอร์ ดอท คอม
ไทยสปินเนอร์และขอบคุณมากๆที่แวะมาร่วมพูดคุยกับเราในเช้านี้แชมป์นะครับในการควงปากกาเพิ่งทราบเหมือนกันในเช้าวันนี้ทีมงานไปหามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งในไทยสปินเนอร์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมอ่าฟังเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งหน่อยดีกว่านะครับจากสุธานโอมานันนะอ๋อน้องๆใครจะไปคิดว่านาธานจะกลับมาออกซิงเกิลนะอ่ะถามถามนี่เลยดีกว่าชื่ออะไรนะโทษทีอีกครั้งหนึ่ง
น้องเอ็ม
เอ็มเอาเอ็มถามคนอย่างเอ็มดีกว่าเอ็มน่าจะตอบได้ตรงคุณว่านาธานจะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งไหม
อันนี้มันก็เรื่องไม่ใช่เรื่องของผมพี่
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
เขาควรใช้ได้จริงๆนะ นะคะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ไม่ต้องมาอ่อยแล้วนะครับเอ็มรายการของเรานะครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับมีบางคนบอกว่าขึ้นอยู่ว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ถ้าโกหกอีกคงไม่ดังแล้ว
อ่า นะครับเอางี้ดีกว่าช่วงหน้ากลับมาพบกับสุธานโอมานันหรือนาธานนะฮะกับการหวนกลับมาในวงการอีกครั้งกับเพลงใหม่ล่าสุดเพลงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้าเขาจะมาร่วมรายการกับเรานะมาร้องให้ฟังสดๆกลางรายการพักกันแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็
พักกันแป๊บหนึ่งครับแล้วก็มีอะไรอีกป่ะ
อย่าลืมชม